เกมหลบหลีกแบบนี้นะคะ มีน้องคนหนึ่งบอกว่าพี่ขอให้เล่นเกมแมปเขาอ่านว่าอีเวกหรือเปล่า นั่นแหละค่ะ แบบ
อีเวกนี่มันใครอะภาษาอีสานเหรอคนอีสานเป็นคนสร้างใช่ไหม
เขาบอกว่าเกมอีเวกอีเวก
อ๋อ อีเวก อีเวกเป็นคนหมู่บ้านในแถวอีสานวะเนี่ย
เกมหลบหลีก ค่ะคำอธิบายก็คือเป็นการเอาชีวิตรอดจากตัวอะไรสักอย่างหนึ่งเกมนี้พี่ก็ยังไม่เคยเล่น
เอาชีวิตรอดจากอีเวก
ใช่ อีเวกมันตัวยังไงอะ
ทำไมต้องใช้คำหยาบด้วยอะควรจะใช้ว่านางเวกนะ
มันเป็นตัว E ขึ้นก่อน
อ๋ออีเวกอ๋ออีเวก
ปะเรามาเล่นเกมนี้กัน VC Shop ร้านขายไก่ตันราคาถูก เผ่า VC มีทุกเผ่ากล่องสุ่ม VC งบ 49 บาท ได้เผ่า VC จริงๆ โคตรคุ้ม มีบริการกด game pass กดผลปีศาจรับฟาร์มทุกอย่างในเกม สนใจกดเข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย เข้าเกมมาแล้ว มาเราจะมากดเล่นพร้อมกัน เรามากดคำว่าเล่นกันดีกว่า กดพร้อมกันนะ
เล่นอ่ะกดเล่นอ่ะกดละ
มา 1 2 3 กด อุ้ย เจอ
โอเคไปไงต่อ
ไม่รู้ที่จริงเขาเคยเข้ามาครั้งหนึ่งแล้วก็เล่นไม่จบ
ไงต่อ แล้วมันปิดเสียงเพลงยังไงวะเนี่ยทำไมเสียงเพลงดังจังเลย
จริง ปิดยังไงอะเสียงเพลง
ไม่มีปุ่มปิดเสียงเพลงด้วยนี่ไงปุ่มหูฟังกดปิดได้ไหม
ได้ปะ
ปิดไม่ได้
เอาชีวิตรอด3 นาทีปะปะปะหนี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 
โอเคไปหนีอะไรอะ
ลงไฟได้ไหม
อะไรวะ
ไม่รู้หนีอะไร
จะลงได้ที่ไหนแล้วปะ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 
ไปปะปะปะหนีหนี
แล้วอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนอะ
ก็นี่ไง มาเร็ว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 
ไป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 หนีจากอะไรก็ไม่รู้
ใช่ใช่ใช่ ปะปะปะ ว้ายเสียงอะไรวิ่งข้างหลัง
ว้า
เสียงอะไรวิ่งตาม The Undyne <laughs> The Undyne เรียบร้อย ตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรอะ
ไม่รู้ เสียงตัวอะไรเดิน มองไม่เห็นอะไรเลย ฮะ ฮะ
ฉันตาย
อะไร
ฉันตาย
มันให้ทำอะไร คืออะไรไม่รู้งง ไม่รู้หนีอย่างเดียวครับ ตายมีคนตายอีกแล้ว เองดูมุมมองของคนอื่นได้ไหม
ดูอยู่ดูอยู่ตรงนี้ดูอยู่ อะไรอะตัวอะไรอยู่ข้างล่างนั่นน่ะเห็นไหม
ไหนไหนไหน เฮ้ยมันโดดลงได้ อ้าวตาย
ตาย อะไรอะหนีลิงเหรอ
ค้นหาคันโยกเปิดประตู คันโยกเปิดประตู
แล้วมันอยู่ไหนอะ
ไม่รู้ มีใครรอดสักคนหรือเปล่าเนี่ยแล้วไอ้ตัว
โยก คันโยกหน้าตาเหมือนสากกระเบือปะ
อีเวกมันอยู่ไหน
มันอยู่ข้างล่างมันเป็นลิงเป็นรูปลิง รูปลิงถือเข็มฉีดยา
ใช่คนนั้นหรือเปล่านะฝั่งนู้นใช่ไหม
ลองไปหาดูปะ
ตัวอะไรอยู่ข้างบนลอยๆแบบนั้นใช่ไหมอันนั้นคนนี่หว่า
อันนั้นคนอันนั้นคน
อู้ตรงนี้ไฟกระพริบ เขาต้องหาคันโยกอ่ะ
เล่นไม่เป็นแล้วจะไปยังไงเนี่ยเล่นไม่เป็นแล้วมาเล่นครั้งแรกเนี่ยมันจะรู้เรื่องเหรอเฮ้ยข้างล่างข้างล่างมีสปอนบ็อกสปอนบ็อก
อ้า อะไร
สปอนบ็อกมันกำลังจะขึ้นมามันขึ้นมาแล้ว
อ๋อเหรอ
มันขึ้นมาแล้ว
อะไรหาอะไรหา ตัวอะไร ตัวอะไร
ตัวสปอนบ็อก
ตัวอะไร ทางไปทางไหน
แล้วลิงอยู่ข้างล่าง
อะไรไม่รู้ลงไปแล้วลงไปแล้ว อะไรกด E โอ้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 อะไร ขึ้นได้ไหม
ทางออกทางออก อันนี้คือทางออกแล้วคันโยกอยู่ไหน เราเล่นไม่เป็นแล้วจะเล่นยังไงเนี่ยเปิดแล้วเปิดแล้วไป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 
เขา ลง
go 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 go
มันอยู่ไหนมันอยู่ฝั่งนู้นเหรอ
อะไรอะ
ไม่รู้ มันรูปหัวกะโหลกขึ้นนะ หา
รอบที่ใช้งานศูนย์เอ้าเอ้าอะไร
อะไร อะไร รอดชีวิต
รอดเหรอ
ใช่เขารอด
เอ้าเหี้ยเกมนี่มันเล่นยังไงวะเนี่ย
มันต้องเอาชีวิตรอด3 นาทีต้องมีชีวิตให้อยู่ได้3 นาที
อ๋อต้องมีชีวิตอยู่ได้3 นาทีอ๋อโอเคโอเคโอเค
อันนี้ช่วงพักช่วงพักช่วงพัก
อ๋อโอเคโอเคแล้วเล่นไงต่อ
ตัวเอง ฮะ
แล้วไปไหนต่อเนี่ย
มันอยู่ในช่วงพักนี่
เอาเหรอโอเคโอเค
เอาแล้วตัวเองไม่เกิดเหรอ
ไม่เกิดไม่เกิดยังไม่เกิดเลย
5 4
อะไรมึงมาครั้งแรกกูก็โดนถีบตกลาวาไปซะแล้ว
ลาวามันโดนไม่ได้สินะ กำลังซุ่มซ่อนค้นหาคันโยกเปิดประตู
อะไร เฮ้ย
อ้าว
โดนแดกแล้ว
มันมืดมันมองไม่เห็นทางเดินรอให้ใครบางคนช่วยชีวิตคุณ
ใครบางคนช่วยชีวิตคุณ
Help me
แล้วใครคนหนึ่งใครคนนั้น
ไม่มี
ใครคนนั้นอยู่ไหน
เลย เมนู
แล้วแม่งมันไปยืนเล่นอะไรก็ไม่รู้แต่ละคนโอ้โห
เอ้าเขากดเมนูแล้วมันมาหน้าปกติ ผู้ชม
เรียบร้อยแตก มาเอาใหม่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 
ทำไมเป็นแบบนี้เนี่ยมา
เอาใหม่เร็วเอาใหม่เร็ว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 
กด1 2 3กดเล่นอ้าว
มาแล้วนี่ไง
มันอยู่หน้าแมปอะไรก็ไม่รู้อ่ะให้กดออกยังไงให้โหวตเหรอ
อ๋อ ไหนก็ได้อ่ะอันไหนก็ได้
เอาไม่มืดเอาด่านเมืองด่านเมืองเอาปกติไม่มืด
ปกติอ่ะปกติ
ห้องปฏิบัติการนี่ละมั้ง
แล้วกูหาโอเคมาแล้ว
เล่นยังไงวะเนี่ย ปะ
ไปไปไป
แยกไม่ออกแล้วระหว่างผีกับอัน
ไปไปไป
เดี๋ยวสิ นี่ไงมันช่วงพักอยู่ไม่ใช่หรอ
เอาเป็นช่วงพักอยู่นะโอเคโอเคโอเค
อุ๊ยตกใจ มันหาอะไรกัน
ไม่รู้มันวิ่งสำรวจแมปมั้ง
กด F กด F กด F โอเค มันมืดไงนี่ทางออก
เอาละ
คืนค่ากล้องด้วยการซ่อมเครื่องกำเนิดไฟฟ้า
เอาชีวิตรอดใน 3 นาที คุณต้องมีชีวิตรอดจากเหล่าแมวโง่
มันต้องหาอะไรนะ
มันมีตุ๊กตาแมวด้วยอ่ะ
คืนค่ากล้อง
มีคนตายมีคนตาย
โอ้ยอ้อ เข้ามาแน่ๆเลย โอ
ไม้่ ว้า
I'm Sal.
ว
I can do this job. I won't fail like all my previous jobs. I'm not a bartender anymore. I'm Sal.
ไม่นะ
I'm Sal. I'm Sal.
หนีไปอย่ายุ่งกับนะมันมาแล้ว
อ้า ไม่เขาจะชุบเขาจะชุบ อ้ายตัว อะไรวะอ้าอย่านะ
I'm Sal. I can do this job.
ตาย ใครพามาเล่นเกมนี้วะ
เรายังไม่ตายเรายังคานอยู่ เรายังคานอยู่เอ้ยเธอเป็นไรไหม
ป๊ ที่รัก เขาไม่รอดแล้วเรามาช่วยกันเองปะ
ไรไหม ฮะ
ช่วยกันเองได้ไหม
ช่วยกันเองไม่ได้ต้องให้เพื่อนมาช่วย
ช่วยกัน
เฮ้ย
เพื่อน
พวกเรา
โอ้
นี่มันโหมดปกติจริงปะเนี่ยโอ้โหมันตายไปแล้ว
ไม่หลบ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  หน้ามืดเรื่อยๆเพื่อนขาด
I'm Sal. I can do this job. I won't fail like all my previous jobs. I'm not a bartender anymore.
ย่อยยับย่อยยับย่อยยับมาก
เรียบร้อยตายหมดแตกหมดตี้
<laughs>
แม่งมีชีวิตรอดอยู่แค่25 วิอะไรครับเนี่ย
ทางออก มืดตื้อ
แล้วเธออยู่ไหนอะ
เธออยู่ไหน
เธออยู่ไหนอะทำไมฉันอยู่ข้างนอกคนเดียวอะ
เขาอยู่ข้างนอก คนเดียวเหมือนกัน
ไม่เห็นอะ
มันวิ่งหาอะไร
หาไม่เจออยู่ไหนอะ
นี่ไง
โอเค ไอ้พวกนี้มันกากว่ะมันเล่นหูเล่นกากมากเลยช่วยเราไม่ได้
อุ้ย อุ้ย
อะไรอะ
ไม่รู้ไม่รู้
ทำอะไรอะ นี่แกทำอะไรของแกน่ะ
มันหนีด้วยการเด้งอะไร นั่นไงไอตัวแว่นตามันมาแล้วตัวใครตัวมันแหละ
มันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วหนีหนี หนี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  เราจะต้องรอดแค่3 นาทีเอง แค่3 นาทีมันสั้นมาก
เฮ้ยเราต้องหาที่ซ่อมไฟ ที่ซ่อมไฟ
ไม่เราต้องหาที่แอบแอบจนถึง3 นาที
นี่
แอบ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 
กดตัวซีกดตัวซี
กดตัวซีคือ
ย่องย่อเออใช่
ย่อเหรอโอเค แอบไปได้3 นาทีแค่นั้นเอง
อะไรอะไร
ต้องแอบไม่ได้3 นาที เราแค่ต้องแอบแค่นั้นเอง
เราต้องหาที่ซ่อมไฟ อันนี้ นี่ เป็นหม้อแบบนี้ หม้อเหลืองๆ
อ่า
กด E กด E
ซ่อม ซ่อมอยู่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 
โอ้โห
มีคนตายอีกแล้วมีคน
เราต้องปิดประตูด้วยไหมเนี่ย โอ้ เพื่อนลากมาแบบนี้ได้
ไม่ ไม่ต้องปิดไม่ต้องปิด เราแค่ต้องหนีให้รอด
ฮะ
มันอยู่ข้างนอกมันอยู่ข้างนอก
มันอยู่ข้างนอกใช่ไหม
มันอยู่ข้างนอกใช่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 เรายังปลอดภัยอยู่ พวกมันตามเราไม่เจอหรอกเฮ้ย
โอ้โห มันรู้นะ
เบคอนมาแอบว่ะ
เสียงอะไรติดติด
เวลาไงเวลานับถอยหลังเราใกล้รอดแล้วเราจะรอดแล้ว
ฮะ ตายตาย
โอ้ แย่ละแย่ละ
อุ้ยสนุกว่ะเกมนี้ แต่รู้สึก สนุกนะ รู้สึกหงิดๆอะไรสักอย่างหนึ่งในใจอยู่อะ
โอ้โหทำไมคนมันตายเยอะอย่างวะเนี่ย
โอ้โห หนีหนีหนี
โอ้ไม่เสียงร้องโหยหวน
เพื่อน อุ้ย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 มันอยู่ฝั่งนู้นหรือเปล่า
เฮ้ยมันอยู่นู่นกัน
สองคนสองคน
มันอยู่นู่นกัน เราไม่ต้องไปสนใจพวกมันขอแค่เรารอดก็พอแล้ว
เขาคิดว่าเขาต้องหาเครื่องปั่นไฟ
เฮ้ยมันมาแล้วมาแล้วหนีหนีหนี
อ้ายมันอยู่ข้างหลัง โอ้ ตายแล้วมีคนตาย ไม
มันเร็วมากเลย่
ไม่นะ อันตายแล
เหลือเว้ลาแค่นิดเดียวแท้ๆ
ว อันตายแล้ว
ไปหนีไปวิ่งหนีไปเลยวิ่งหนีไปเลยวิ่งหนีไป หนีไปไม่ต้องห่วงฉันวิ่งหนีไป
ช่วยด้วย
ไม่น่าเหลียวหลังไปมองมันเลย
พี่อันจะตุยแล้ว
เอื้อแตก
ฮะ เย
เอารอดเฉยเล้ย
รอดเย
โอ้ไม่ฉันตาย้ ฉันตาย
รอด ปะ เราพอไหม เราพอกันหรือยัง
พอแล้วพอแล้วพอแล้วแหละเดี๋ยวให้มาเล่นใหม่
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้ว โอเค พอแล้ว แค่นี้ก็พอแล้ว หัวใจจะวายตาย โอเคค่ะทุกคน ถ้าอยากให้พี่เล่นเกมนี้อีกก็ ขอสักกี่ sub ดี อุ้ย ไม่ใช่กี่ไลค์ดี
100 ล้านซับ
โอ้100 ล้าน sub เลย ขอแค่100ไลค์พี่จะมาเล่นเกมนี้อีก โอเค
โอเค
สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มันมาแล้ว